เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาสวัสดีครับผมกลับมาพบผมน่านอนเล่นเกมนะครับกับเกมที่มีชื่อว่า Half Sword Demo นะครับผมและวันนี้นะครับจะพาทุกท่านลงไปอยู่นรกนะครับผมมีคนคอมเมนต์มานะครับผมพูดนะครับมากไปเพราะผมติดคำว่านะครับ <laughs> ขอโทษด้วยนะนะจ๊ะแล้วก็ <laughs> โอ้ยไปกันต่อไปกันต่อเฮ้ยไอ้แทง แทงแทง แทงแทงนะโอ้โหมาถึงเราก็สังหารนะครับสังหารหมู่เลยนะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> ไอ้พูดยังไงไม่พูดนะครับจะให้ผมพูดยังไง แล้วผมพูดไปเรื่อย ผมจะพูดไปเรื่อยไม่ได้ถ้าไม่มีคำว่านะครับต่อได้แทงแทงแทงโอ้โห นะครับผมตอนนี้นะเรา ดำเนินการมาจนถึงอ่านรกนะครับผมแล้วเราก็จะไปต่อนะครับผมไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พักยุงไม่กัดก็พักเรื่อยๆนะจ๊ะโอ้โหไม่กันนะครับไม่ได้เลยนะแต่บางทีพอไปดูไลฟ์ตัวเองตอนตัดต่อนะเฮ้ยเออเราก็พูดนะครับเยอะจริงๆนะนะครับนะไอ้เจ้าเออแทงเข้าไป โอ้โหเราโหดจริงๆนะหลังๆมาเริ่มแทงแม่นไงเริ่มเข้าหัวใจเริ่มเข้าหัวใจนะครับผมเล็กเล็กสั้นขยันแทงนะนะจ๊ะ นะจ๊ะนะคะเฮ้ยเอ้ยหลบหลบแทง หลบแล้วก็แทงต่อไปเป็นการพากเออแทงฟัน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 โอ้โห มาถึงก็โหดเลยไงพี่เขาก็โหดเลยไงทิ้งไปมีดไม่พอเราต้องสับให้ละเอียดด้วยขวานสับให้ละเอียดด้วยขวานซี่โครงแตกหัวใจหืมขาดคอขาดครึ่งเลยเหรอขวานเล่มเดียวนี่ขาดครึ่งเลยเหรอแล้วศัตรูก็นั่งน่าจะต้องเป็นอ่าโอ้ยเออเออเข้าคอโดนจังหวะเหวี่ยงไปโดนคอมันเฉยเลยขอโทษนะสงสัยคงจะโดนอ่า กระเดือกเอ้ยแต่มาร้องได้ยังไงว่าโดนกระเดือกน่าจะโอ้ตายเลยวะ ไม่ต้องพูดมากแล้วแต่เราไปเจอบอสเลยแล้วกันนะครับสำหรับบอสด่านแรกนะครับไม่มีอะไรมากมันก็คือไอ้ขี้ก้างตัวสูงไอ้ขี้ก้างตัวสูงอ่ะ เออ เออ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 อย่าหันไปซะ ขาดไปซะไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอไม่ไม่ตายอ้าวฮะฮะ ฮะไปทางไหนอะ ฮะ มันเป็นอะ วิชาอะไรอะล็อกคนเหรอ เว็บ เมื่อกี้เอ้าชนะมันหายไปไหน <laughs> ทุกอย่างมันเกิดขึ้นไวมากนะครับผมปิวหายไปไหนก็ไม่รู้อะไรวะชนะแล้วชั้นหนึ่งอ่ะไปชั้นสองต่อ เอ้าเฮ้ยมาตายตรงนี้โอ้โห เฮ้ยมาตายตรงนี้เหรอ เฮ้ยเอ้าแล้วใครทำมึงอ่ะผมไม่ได้ทำนะ โทษด้วยนะระบบเกมมันก็เป็นอย่างนี้แหละฉันเข้าใจเขาจะเข้าใจเอาเอาเอาลุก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 ขึ้นมาโอ้โหแขนหักหมดรูปเลยโอ้ยแขนมือหายไปไหนอะโอ้โหน้ำตาจะไหล <laughs> คือคือกระเด็นมาแล้วก็หายไปเลยเหรอโอ้โหให้ตายเดี๋ยวเพื่อนทรมานทรกรรมเหลือเกิน โทษฉันไม่ได้นะต้องโทษเกมที่มันยังเป็น demo และยังไม่สมบูรณ์นะเรื่องนี้เรื่องนี้เรื่องนี้ทรายจะไม่ยุ่ง คุณแม่ขอร้องเอ้ยเอ้ยเอ้ย จ้าใส่รองเท้าแล้วนะครับผมไปกันต่อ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  มีอาวุธอะไรให้ใช้เอ้ยศัตรูไม่มาแล้วเหรอหรือบั๊กเกมทำให้ศัตรู เอ่อหนีไปหมดแล้วนะครับมาแล้วจ้ามาครับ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 มาฟันดีครับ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 ฟันด้วยขวานฟันด้วยขวานหักด้วยขวานหักด้วยขาอุ้ยอุ้ยหน้าช้ำอุ้ย โอ้โหขนาดไม่โดนด้ามคมนะยังร่วงขนาดนี้ขวานต้องเหวี่ยงแรงขนาดไหนอะนะ โอ้โหแล้วก็มีตะบองด้วยเอาตะบองติดตัวไปด้วยนะครับพกติดตัวไว้เผื่อศัตรูโจมตีมานะโอ้กางเกงแดงเปลี่ยนซักกางเกงสักหน่อยเขาเรียกว่าซักกางเกงสักหน่อยเออซักกางเกงสักหน่อยมาอย่าอย่ายุ่งกับพี่อย่ายุ่งกับพี่ โอ้โหดูทีเดียวทีเดียวเลือดหมดตัว โอ้โหแล้วค่อยๆเอ้ยแล้วเขาเป็นนอนเป็นคนนอนแบบมีมารยาทนะค่อยๆนอนพับลงนะครับโอ้เข้าใจว่าจุกนะเข้าใจว่าจุกนะโอเคไปกันต่อ เอาละเราก็หาของไปเรื่อยๆนะครับผมมีหอกมีเสื้อใหม่เป็นสีแดงเลือดหมูไอ้สีน้ำตาลนะครับไปกันต่อไปกันต่อ อันไหนมามาอ่ะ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 ฟันด็อกบล็อกได้บล็อกได้โอ้โห เอาในมือเอามือหลุดเลยมือหลุดเลยมือหลุดเลยเรานี่แม่นจริงๆว่ะฟันก็คือแค่ไม่ได้ทำอะไรนะไม่ได้เล็งนะก็แค่เดินถอยหลังแล้วก็ฟันนะครับผมเดินถอยหลังแล้วก็ฟันเอาว่ะเอาว่ะได้เสื้อใหม่แล้วเสื้อขาวมาดูซิว่าเสื้อเราเนี่ยจะเลอะเปื้อนเลือดตอนไหนนะ โอเค เก็บก่อนเก็บก่อนอ่ามีมีดสองอันแล้วนะแต่ตอนนี้ใช้ขวานไปก่อนนะครับฟันต่อฟันต่อ เฮ้ยอยากให้ซ้ำเหรอสจ สจอยากให้ซ้ำเหรอได้ได้ได้ เอ้ยฟันฟันกันไปอ๋อเออเออเออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเออ เออแมงเอามือกูไปแล้วเออแล้วขวานโอ้โห เข้าใจว่าขวานคม แต่มึงต้องตัดมือกูไม่ได้ดูจังหวะเลยเออเอาดิเอาดิเอาดิแลกกัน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 เออมา ควักมาควักมีดออกมาเออเราก็ร้องเหมือนกันมันร้องเราก็ร้อง เออดึงไม่ออกซะด้วย ห้ามเลือดดิห้ามเลือด โอ้ยร้องทรมานแล้ววิ่งกันไปนะตัวเราตอนนี้วิ่งแล้วก็ทรมานแล้วก็วิ่งต่อไปเรื่อยๆไม่มีหยุดไม่มีหยุดเอามาศัตรู เออขอบคุณมากที่ทำให้เราเอ่อหายเจ็บปวด ควักมีดฟันต่อไม่ได้นะมันร้องอ่ะตัวละครแบบว่าทรมานจากความเจ็บปวดที่มือหายนะครับเจอเขียวทีเดียว <laughs> ไอเนี้ยขาดแบบว่าสะพายสะพายแล่งอ่ะ พายเออมันหั่นจากซ้ายไปขวาเลยอ่ะโอ้โหแล้วนี่ก็คือเรื่องราวในนรกนะครับเฮ้ยไม่เอาไปกันต่อ ลงนรกกันต่อไปนะครับผม Ultimate Challenge ช่างมันนะครับลงนรกก่อน นะ ฟึบโอ้โหนรกแห่งความมืดเออเออนอนดิ้งนอนดิ้งเหมือนเขาจะ เดี๋ยวเหมือนเขาจะฝันร้ายนะครับผมเดี๋ยวเราต่อไปเราต้องไปเอาเขียวมันโอ้โหมาถึงก็ได้หมวกเหล็กเลยนะครับโอกาสที่จะมึนงงมีน้อยลงหลังจากที่เราใส่หมวกเหล็กแล้วนะครับนะเอาละต่อไปก็อันนั้นหลบหลบ slow motion mode ต่อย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 เอาอะนาบีนาบีนาบีสิทธินาบีรู้จักสิทธินาบีหรือเปล่า วันนี้ไอ้จ้อนเหลือคุย <laughs> ขอบคุณสำหรับขอบคุณคุณออฟสำหรับเอ่อ ดอกใจส้มนะครับผมเขย่าเขย่าบิดบิดเตะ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 นะครับผมไปกันต่อ มาเชิงเทียนวันนี้ไอ้จ้อนเลยคุยพูดเลยคำเดียวว่าวันนี้คือ วันนี้ก็คือไอ้เชิงเชิงเทียนไอ้เชิงเทียนนะไอ้เชิงเทียนวันนี้เป็นไอ้เชิงเทียนไปนะอ่าไปกันต่อไปกันต่อเฮ้ยแทง แทงแทงโอ้โดยเชิงเทียนเข้าไปโอ้โหมาเชิงเทียนโหดจริงๆมาเชิงเทียนเราจะไปให้ไกลฝันให้ไกลไปให้ถึงนะครับผมไปกันต่อ เจอเชิงเทียนฟาดอย่างแรงนะครับพูดคำเดียวว่า แทงเข้าไปหนึ่งทีสี่รูด้วยเชิงเทียนนี่แหละหนึ่งทีสี่รูหนึ่งทีสี่รูไปกันต่อ นะครับผมพยายามอย่าพยายามอย่า อย่าใช้มือจับลงศพนะครับโอกาสที่มันจะบั๊กมีสูงมากนะครับผมเอ้ย ไอ้เชิงเทียนงัดหน้าเชิงเทียนงัดหน้าโอ้โหสลบสลายสกายฟ้าโอ้ยให้ตายเถอะโหดจริงๆเราเนี่ยโหดจริงๆเริ่มกระตุกเริ่มกระตุกหลังจากใช้พลังอ่า slow motion mode มากๆมันจะเริ่มกระตุกไม่รู้เป็นไรนะแทงนี่รักแร้เปียกไปรักแร้เปียกไปปื้อหัวแตกฟาดจนหัวแตกตีตีให้ตายตีให้ตายตีให้ตายหลังแหว่งหลังแหว่งใช่แง้วผมอยู่ไหมใช่แง้วใช่แง้วใช่ใช่แง้วผมอยู่ไหม <laughs> แง้ว มาแง้วเหรอมามาแทงโอ้โหเข้าคอเข้าคอเจอเชิงเทียนเข้าคอโอ้ยล่วงเลยเอาหลับเลยเหรอโอ้ ไม่ธรรมดาซาดิสความความซาดิสความซาดิสมันอยู่ในจิตใจของมนุษย์นะครับผมสัญชาตญาณดิบของเรานะครับไปกันต่อ ไปกันต่อนะครับผมมามาเจอเชิงแทงเข้าไปหน่อยเชิงเทียนแทงเข้าไปหน่อย เชิงเทียนแทงเข้าไปอีกที เอาเชิงเทียนกระแทกเข้าไปเรียบร้อยล่วงไปแล้วขอเกาะก่อนขอเกาะก่อนด่านนี้ต้องขอเกาะวิ่งวนไปเรื่อยวิ่งวนไปเรื่อยๆนะครับผมวิ่งวนไปเรื่อยๆวิ่งวนไปเรื่อยๆเจอลงเตะลงนะเจอลงเตะลงนะเอาหมวกไม่เอาหมวกเหล็กสิพ่อเอาหมวกเหล็กสิพ่อเอาว่ะไปกันต่อไปกันต่อหาเสื้อหาเสื้อไม่เสื้อก็เกาะไม่เสื้อก็เกาะไอ้แองเอ้ยโอ้ไอ้นี่อีกแล้วไอ้นี่อีกแล้วเออเตะ เออโอ้ยเกือบไปแล้วเกือบแล้วมันมันเกือบจะมาเอาแขนเราไปอีกแล้วไอ้นี่มันโหดไอ้นี่มันโหด ไหนไหนศัตรูมาจากไหนมาเราไม่ใช้ไม่ใช้แล้วเชิงเทียนรอบนี้นะรอบนี้หนึ่งแทงหนึ่งทีหนึ่งรูก็พอนะหนึ่งทีหนึ่งรูก็พอนะโอ้โหระวังโลงนะระวังโลงอันตรายมากโลงเป็นอะไรที่อันตรายมากนะครับผมเพราะว่ามันมีโอกาสบักสูงนะครับเสียงเพลงดังเกินไปหรือเปล่าเสียงเพลงดังเกินหรือเปล่าไม่รู้นะไม่รู้นะครับผมแต่เอามันไว้ก่อนเสียงเพลงมาปลุกปั่นเล้าใจนะครับผมสไตล์เทลมีนะครับผมสไตล์เทลมีเอ้ยจะแทงโอ้โหแม่นยำพอแม่นยำอะไรจอบเหรอแทงเข้าไปโอ้โหเข้าคอโอ้โหแทงเข้าไปเข้าคอ นี่ถึงกับโอ้โหแทงเข้า โหดจริงๆเรานี่มันหอกแหลมแทงจริงๆสมแล้วที่เป็นราชานรกแทงเข้าไปดันออกไปเออโอ้โหเข้าจุดตายนะไอ้เคียวไอ้เคียวจ๋าคิดถึงไอ้เคียวจังเลยเคียวเสียงเงียบไปยัง อะไรแทงเข้าไปเอามีดเหรอใช้มีดเหรอหืมใช้มีดเหรอหืมหืมหืมใช้มีดเหรอแทงเข้าไปมีดกับหอกอันไหนยาวกว่ากันล่ะอันไหนยาวกว่ากันล่ะไปกันต่อ มา มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ยไอ้เคียวไอ้เคียวฉันรอเวลาแก้แค้นมานานชีวิตเมื่อกี้ฉันโดนนายเล่นงานชีวิตนี้ฉันมาเล่นงานนายให้ทุกแก่ท่านทุกนั้นถึงตัวกรรมใดใครก่อกรรมนั้นย่อมคืนสนอง สนองเรียบร้อยกระโปงขาดกระตากกระแตก แตกกระจายใช่แล้วเราต้องใช้เคียวรอบนี้เราต้องใช้เคียวเฮ้ยเคียวมาแล้วพี่เป็นเคียวยมทูตต้องใช้เคียวต้องถูกต้อง ฟึบ ปึ๊บอ๋อมาสองมาสองถือเคียวเห็นถือเคียวไม่ได้อิจฉาสโลว์ชั่นหมด ฟาดเขาหัวเคียวฟาดหัวเคียวไม่ฟันเหรอวะเฮ้ยฟันแล้วก็ดึงโอ้โหเอาว่ะเอามาเคียวฟาดหัวมาฟันนะเคียวฟันนะฟันมาเคียวฟันนะฟันนะเคียวฟันนะฟันนะ ดึงดึงแล้วกระชากดึงกระชากฟันแล้วกระชากฟันเคียวกับแล้วก็กระชาก กระชาก กระชากก็เคียวเล่นยากเหมือนกันนะเนี่ยเอาว่ะไก่หนามวันนี้เดี๋ยวรอก่อนนะไก่หนามวันนี้พี่ต้องการเล่นเคียวนะเคียวเท่านั้นนะไม่เอาไม่เอามีดเอาค้อนดีกว่านะพอไปสักพักหนึ่งไอ้พวกเกาะมันจะเริ่มหนาพอเกาะมันเริ่มหนาใช่ไหมจังหวะนั้นแหละครับผมอันนี้เกาะหรือเปล่าไม่ใช่เกาะ พอเกาะมันเริ่มหนาใช่ไหมเราต้องใช้ค้อนทุบมันนะครับมันจะแรงนะครับเคียวตอนนี้ยังใช้เคียวได้อยู่เคียวก็ยังทุบได้อยู่นะเออแรงจริงๆนะเคียวให้ตายเถอะไปกันต่อไปกันต่อค่อยๆเดินค่อยๆเดินหาค้อนยาวๆสักอันหนึ่งมา มาเจอเคียวพี่หน่อยน้อง เฮ้ยเอ้ยแม่งไงมันฟันผมเอ้ยโดนฟันแล้วไม่รู้โดนฟันส่วนไหนออกมา มา มา มาเอ้ยมาไม่โดนแล้วไม่ค่อยแม่นด้วยอ่ะมาโอ้โหโดนหัว โดนหัวโอ้โหเคียวอะไรวะฟันไม่ดูเลย <laughs> โอ้ยนรกมันมันเหมือนจะไม่มีจบหรือเปล่ามันเหมือนจะไม่มีจบแล้วนี่ตัดขาตัดขาตัดขาโหดจริงๆ slow motion หมด แทงเข้าไปโอ้โหเคียวโหดจริงๆน่าจะเป็นบอสแล้วว่ารอบนี้นะทุกคน รอบนี้น่าจะเป็นบอสไปก่อนสิ เอาวะ เฮ้ยอย่าไปจับโลงดิอันตรายมากการจับโลงเนี่ยนะครับผมมีโอกาสบั๊กสูงนะแล้วเราก็อาจจะตุยเย่ได้นะ เดมาจาเล่ดูมาจาเล่ดูไอ้นั่นไอ้นี่โหดไอ้ตัวนี้โหดต้องค่อยๆต้องค่อยๆระวังมันนะต่อสู้กับมันด้วยความยำเกรงเพราะมันมันโหดมากมันเป็นไอ้นั่นอะไรนะ ไอ้ไอ้ดาบยาวดาบพายุนะดาบพายุไม่ได้ใช้ดาบพายุนานแล้วนะนะเฮ้ยโอ้ยแม่งเอ้ยมันแทงเข้าที่ข้อมือซ้ายมันกะจะตัดมือผมอีกแล้วไอ้นี่มันร้ายไอ้นี่มันร้ายไอ้นี่มันร้ายพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอนต้องด่ามันแบบว่าด่าให้ถึงพ่อถึงแม่เออหรือว่าสั่งสอนแล้วไม่จำนะไม่แบบด่าบุปการีด่าด่าปู่ด่าพ่อของพ่อของพ่อด่าทวดด่าพ่อของพ่อของพ่ออีกทีเป็นไงโหดไหมโหดไหมคำด่าคำด่าสามเท่าไอ้ทวดไอ้ไอ้ทวดนี่ฟันเข้าคอไม่ตายเหรอไม่ตายเหรอโดนปากเหรอโดนปากเหรอเออเออเวียงไปเวียงมาเวียงไปไอ้ทวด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 เออโอ้ยหนักกว่าด่าพ่อก็คือด่าพ่อของพ่อของพ่ออีกทีโหดปะล่ะโอ้เอาเอาเลือดมันก็ฟันเข้าสะพายแรงผมเลือดเลือดเยิ้มๆไม่เป็นไรเลือดเยิ้มๆผมชอบอยู่แล้วเฮบูบอยอ่ะผมชอบอยู่แล้วมามามึงกับกูเมื่อกูใครใครจะเดือดกว่ากันอืมอืมเออเข้าคูโอ้โห เป็นไงเป็นไงเจอเคียวเข้าไปถึงก็ร้องไม่ออกโอ้โหเคียวแม่นๆนะครับผมเคียวแม่นๆโอ้โหโหดจริงๆชายคนนี้ไม่ธรรมดานะเดี๋ยวภาพหน้าปกภาพหน้าปกภาพหน้าปกเออภาพหน้าปก เขียวโหดโหดเขียวโหดโหดอปิดอปิดโอ้โหเรียบร้อยโอ้ ละลายละลายหายไป เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะเคียวมันโหดไหมล่ะพลังเวอร์นะนั้นเอานี่เดี๋ยวดาบดาบพายุดาบพายุนี่เวอร์กว่าเวอร์กว่าเดิมอีกบอกให้ดาบพายุเนี่ยมาดาบพายุดาบพายุที่มันมาพร้อมเป็นอาวุธนี่เหวี่ยงเหวี่ยงอย่างงี้ต้องเหวี่ยงอย่างงี้เหวี่ยงอย่างงี้ไปเดินไปแล้วเหวี่ยงไปเดินไปแล้วเหวี่ยงไปพายุพายุพายุมาโหดมึงเจอดาบพายุกูแน่รอบนี้โหดมาให้มาดาบพายุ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 นี่ดาบพายุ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 โอ้โหฟันอย่างกับพายุมันจะดังเสียงวึงวึงวึงนะครับผมบอกให้ยากมาก พูดเลยกว่าผมจะเป็นนี่ก็หลายชีวิตอยู่นะครับผมคือ ยังว่ายังไงดีอะถ้ามันไม่มีถ้ามันมีเก็บเลเวลก็คือแพ้ไปแล้วนะครับผมเอาคือกระจอกสุดในอันดับอะนะครับผมเอาดาบพายุดาบพายุนะดาบพายุนะครับคือเป็นการฟันสามร้อยหกสิบองศานะครับผมพูดคำเดียวว่าต่อให้ศัตรูอยู่ข้างหลังอ้อมันก็ยังสามารถต่อสู้ได้นะครับดาบพายุเออเออดาบพายุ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 เหวี่ยงไปเหวี่ยงไปเริ่มเมื่อยเหวี่ยงแล้วเมื่อยเมื่อยเหวี่ยงมากๆแล้วเริ่มเมื่อยนะครับผมเตะก่อนโอ้โหได้กางเกงใหม่เปลี่ยนพอดีคือกางเกงอ่ะเข้าใจว่ามีเปลี่ยนดีเยอะแต่เสื้อผ้าล่ะไม่ให้เราสักกระบอกเลยโอ้ยให้ตายเถอะเอาได้หมวกใหม่โอเค โอเคไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มดาบพายุ อ่าอันนี้เก็บไว้เอาไม่ได้เว้ย เอาฟูฟูฟู อ๋อเอาว่ะฟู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 เก็บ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 เถอะเออ อ่าดาบพายุต้องถือสองมือเพื่อความมั่นมั่นใจเอาว่ะแล้วเราเป็นคนตัวสูงด้วยนะโอ้โหพอดีเลยว่ะไอโยงเราโอ้โหไปเลยแบบพายุมามึงเจอพายุกูมาดาบพายุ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 ฟัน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 ตีอ่ะอ๋อโอ้ยโดนไก่หนามแทงโอ้ยโดนไก่หนามแทงโดนเฮ้ยอย่าเข้ามาโอ้ยไก่หนามแทงกูบาดทำกูบาดเจ็บไปนึงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็นใจเย็นเฮ้ยทำไมมันพี่จะตายไปเนี่ยไม่ตายนะเออปัดปัดทิ้งก่อนปัดทิ้งก่อนปัดทิ้งก่อนใจเย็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 นเฮ้ยกันโอ้ยแม่งกันไม่ได้กันไม่อยู่ เออไก่หนามเหรอไก่หนามมาฟันขาไปสองทีไก่หนามหลุดมือมาดับพายุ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 เออ เออ ดาบพายุ ดาบพายุ ดาบพายุฟันตูดดาบพายุฟันดาบพายุฟันดาบพายุฟันขาขาดตายแหกอืมแหกแหกโอ้โหแล้วดูสภาพเรา แล้วดูสภาพเราโอ้โหโดนฟันข้อแขนข้อขาแต่ก็ยังแข็งแกร่งนะยัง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 มีชีวิตอยู่มาได้โอ้โหอันนี้น่าจะโดนไอ้ดาบพายุฟันมานะแผลตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ในก็นี่ก็โดนดาบพายุฟันสะพายแร่งมาแต่ก็ไม่ตายนะมันยังไม่ลึกพอบอกให้เลยว่าหลักกล้ามเนื้อที่ฝึกมานั้นต่อสู้กับมันโดยเฉพาะมันอยู่ไหนบอสอยู่ไหนเสียงเพลงนี้บอสแน่นอนบอสอยู่ไหนมาแล้วเอ้าไก่น้ำเหรอไก่น้ำเหรอเจอดาบพายุหน่อยเป็นไงดาบพายุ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 ฟันเข้าไปโอ้โห โอ้โห ขาดครึ่งเลยครับผมนอนดิ้นโอ้โหดาบพายุแม่งโหดจริงๆว่ะโอ้โหรอดรอดรอดนะครับผมมามา มานักดาบอันดับหนึ่งนะครับนี่คือมีฮอกนะครับผมรู้จักดาบไม้กางเขนไหมนี่เขาเขาเรียกว่าสืบนี่ก้าวแบบสืบดาวก้าวแบบสืบก้าวแบบสืบก้าวแบบสืบโอ้โหเข้าคอโอ้ยโดนแทงตูดไอ้นี่แม่งไอ้เซ็ตหย่ออยู่ก็มาเซ็ตหย่อมาเซ็ตหย่อพี่อะมาเซ็ตหย่อมาเซ็ตหย่อเหรอมาเซ็ตหย่อไอ้นี่นี่เก มองไงก็เก เลร้ายกาจมากเลยเกเรมากเลยนี่เอาค้อนไปด้วยแม่งมาอยู่ๆก็มาแทงตูดนะครับตอนนี้ตูดซ้ายบาดเจ็บนะครับแต่เราไม่เป็นไรเรายังได้ใช้ดาบพายุได้อยู่อืมอืมดาบพายุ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 ฟันเขาเขาอุ้ยเขาเขาเข้าท้องอุ้ยท้องข้างซ้ายเออชักมีชักมาตัวต่อไปเข้ามาตัวต่อไปก็มา กันเฮ้ยดาบพายุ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 อุ้ยเข้าคออู้ดาบพายุเข้าคอดาบพายุฟันฟันแบบฟันแบบฟันเข้าไปอู้เข้าขาเอาฟันเข้าไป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 เอาเหยียบตะบองหนามเหยียบตะบองหนามเออมึงเป็นเป็นคู่ต่อสู้ที่โชคร้ายที่สุดที่กูเคยเจอมาแทงเข้าไป เออแทงโอ้ยแล้วฟันแขนขาดไปแล้วโอ้ โหนอนดีกว่า นอนดีกว่าไม่ขอต่อสู้ต่อไปโอ้ผมเข้าใจ I love you นะครับโอ้โหได้หมวกที่กระชับรัดกุมกว่าเดิมมาว่าไปกันต่อไปกันต่อคือเราอยากจะไม่มีเกาะให้เราเลยใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอวิ่งขอวิ่งหาเกาะกันนะขอวิ่งหาเกาะกันนะเฮ้ยเจอลงละ เอ้ยเอ้ยเกาะคอโอเคเกาะคอได้อยู่เกาะคอได้อยู่เดี๋ยวเดี๋ยวขอเกาะเฮ้ยดาบพายุฟันแขน ดาบพายุฟันแขนอีกข้างโอ้ยเกาะคอว่ะทุกคนโอ้โห เอาว่ะรอบนี้ไม่ได้คอขาดง่ายๆแล้วบอกให้ก่อนนะครับ โอ้โหได้เกาะอีกแล้วนะครับผมเกาะขาคือเสื้อคือคือเกมจะไม่ให้กูป้องกันหน้าอกเลยใช่ไหม <laughs> มันก็เฟี้ยวนะแต่กูขอหน่อยเถอะตรงเนี้ยถ้าโดนทีเดียวเนี่ยตายเลยนะให้ตายเถอะอุ้ยนี่เป็นดาบพายุเวอร์ชันสองเหรอ ดูดิอันไหนยาวกัน อันไหนยาวกันทุกคน อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวเปรียบเทียบก่อนเปรียบเทียบสเกลก่อนเฮ้ยมันเป็นดาบกางเขนเหมือนกันว่ะแต่ดาบพายุเราน่าจะหนากว่ายาวกว่าเนาะเออเกม พี ซี ครับเกม พี ซี อืมเอาดาบไหนดีดาบใหม่กับดาบพายุที่ได้มาจากบอสผมว่าดาบพายุที่ได้มาจากบอสน่าจะดีกว่าเนี่ยถ้าเก็บได้เก็บเอาเก็บได้ว่ะเออเป็นตัวสำรองว้ายไลท์เหลือง <laughs> แป๊บนึงทุกคนปิดไลท์กันโอเค ก็ตอบตกลงอ่า TikTok ก่อนนะครับผมพอดี TikTok ถามว่าไลท์คุณเหลืองแล้วนะจำกัดผู้คน <laughs> แจ้งเตือนทุกวันเลยว่ะเสียตังค์ไหมครับตอนนี้ยังเป็นเกมฟรีอยู่นะครับสามารถโหลดมาเล่นได้พยายามใช้ เอส เอส ดี นะเพราะเกมมันก็หนักพอสมควรแต่เกมแค่ สองสาม กิกนะอ่าแต่หมายถึงความว่ากราฟิกอะไรดีไซน์มันหนักพอสมควรนะมาเจอดาบพายุหน่อยเป็นไง ดาบพายุดาบพายุฟัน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 ดาบพายุฟันฟันดาบพายุเออพายุฟันนี่แทงเข้าไปโอ้โหรู้จักมีฮอกตาเหี่ยวไหมดาบแม่งเหมือนของมีฮอกตาเหี่ยวเลยนะโอ้โหนี่ตอนไอของมีฮอกกลายเป็นดาบดำนะครับผมนี่เคลือบฮาคิจนกลายเป็นดาบแดง <laughs> นี่ดาบรู้จักดาบแดงว่าเออขโมยเกาะไม่ได้ครับขโมยเกาะไม่ได้มันถ้ามันตายปุ๊บมันจะเกาะแม่งจะหายไปด้วยนะครับไม่ใช่ Ultimate Challenge ถ้าเป็น Ultimate Challenge เกาะมันจะตกนะแต่อันนี้เกาะแม่งไม่ตกนี่ฟันไข่ขาดเอาเกาะมาเอาเกาะมาเกาะมาเกาะมาเห็นนะมันไม่ให้เราโอเคเราไปหาตามโรงนะครับต้องมีคนทำบุญมาให้นะครับเราถึงจะมีเกาะนะครับผมมาเจอดาบพายุหน่อยดาบพายุฟันแขนเอาดิเอาดิใครมันไวกว่าใครมันไวกว่าเนาะ ฟันแล้วยังไม่ยอมก็ฟันซ้ำฟันซ้ำ ฟันฟันซ้ำเออถ้าดาบพายุใช้ขวาซ้ายขาล่ะเราจะไร้เทียมทานเพียงใดนะครับผมเข้ามา slow motion mode ขวา ซ้ายแล้วก็ขา โอ้โหวิชาวิชาฟันขวาฟันซ้ายฟันขานะครับผมฟัน ขวา ซ้ายแล้วก็ขา โอ้โหเป็นไงเป็นไงฟันขวาฟันซ้ายฟันขาฟัน ขวา ซ้ายเรียบร้อยโอ้โหเป็นเทคนิคที่แบบว่าศัตรูไม่เคยรู้มาก่อนนะครับเออถึงจะเป็นท่าพื้นฐานนะแต่เขาบอกว่าแรงมากนะครับผมแรงมากๆส่วนอันนี้ดาบพายุเวอร์ชันสองนะครับผมมันยาวไหมมันไม่ค่อยยาวอ่ะทิ้งไปเถอะนะครับผมอยู่อยู่ไปอยู่ไปก็แรกเอ้ย slow motion mode ขวา ซ้ายทีเดียวถ้าไม่มีเกาะนี่ทีเดียวบอกให้เลยโอ้โหดูลนดูลายแล้วดูสภาพเราโอ้โหเราแม่งยังเจ๋งเราแม่งยังเจ๋งยังแจ่มนะไปกันต่อเอามาศัตรูศัตรูไปกันเฮ้ยขวาขวาเฮ้ยกันได้เหรอกันได้เหรอกันขวาได้เหรอ ซ้ายเอ้ยกันซ้ายได้เหรอเตะเตะซ้ายเอ้ยเตะเอ้ยมันเข้าวงในมันเข้าวงในอืมมันรู้ว่าตีล่ะซ้ายเฮ้ย ซ้ายแล้วก็ขาเอ้ยมันเข้าวงในมันเข้าวงในไอ้นี่มันร้ายกาจนักนะ วิชาแกก็ไม่ทำมันทำได้เอ้ยสลบฉันหมดเฮ้ยหลบเออกูว่าแล้ว เออ เออแพ้มากแพ้ทุกทางเออตื้อกระแทกมันกระแทกมันต่อยต่อยมันอืมก็ต่อยต่อยมันต่อยมันต่อยมันต่อยสู้ตายสู้ตายแขนขาดแล้วไงเออกัดคอกัดคอกัดงับงับโอ้ยมันควักมีดออกมางับคองับคองับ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 เอองับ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 สู้ตายสู้ตายเอาดิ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 ยิงชิมเอาดิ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 เออเออเออเอาดิเออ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 จูบมันอย่างงี้สร้างความอัปยศให้มันจูบมันจูบมันเออจูบมันเออสร้างความอัปยศเออจูบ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 เออโอ้ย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 มัน เออเออเออเตะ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 ทางผมเออ โอ้ย ฝากไว้ก่อนเถอะเอ้ยเอ้ยเออฝากไว้ก่อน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 มันไม่ยอมไม่ฝากเออเออเตะเตะอยู่ไหนอยู่ไหนเตะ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 เข้าไปเตะเข้าไปเตะเข้าไปนับโตเตะ เตะอย่าเตะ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 เออเออเออกัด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 คอเออเออ เออฉันจะตายแล้วฉันจะตายแล้วเสียเลือดมากเออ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 อืมเออเออเออแม่งเอาดาบพายุขึ้นมาเอาดาบพายุขึ้นเอาดาบพายุขึ้นมาเออเอาค้อนไปตีค้อนตีค้อนโอ้โหแม่งไม่ยอมเหวี่ยงค้อนให้เลยวะเออ โอ้โหทุรนทุราย เออ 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 และนี่ก็คือจุดจบของนักรบขี้เมานะครับผมโอเคแค่นี้แหละ <laughs> มาเล่นเกมระบายความเครียดกันนี้แหละ โอ้ยสบายใจจัง <laughs> อ่ะลัคกี้ทุกคนขอบคุณครับ